สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะ หลังจากที่ได้กลับมาทำงานที่ Maldives ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะไปทำธุระทางธนาคารนะคะ ก็คือจะไปเปิดบัญชีที่เกาะที่อยู่บริเวณใกล้กับรีสอร์ทของเราค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มออกเดินทางจากรีสอร์ทแล้วนะคะ ระยะเวลาในการเดินทางก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ โดยการใช้เรือโดยสารของทางรีสอร์ทค่ะ แต่ถ้าเป็นสปีดโบ๊ทนะคะ ระยะเวลาในการเดินทางก็จะเร็วกว่านี้นิดนึงนะคะ วันนี้บรรยากาศก็อาจจะดูมีเมฆนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นิดนึงนะคะ ไม่ค่อยมีแดดค่ะวันนี้ค่ะ และตอนนี้พวกเราเดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นอีกเกาะหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้รีสอร์ทเราประมาณ 5 นาทีนะคะ 5-7 นาทีนะคะ ถ้าหากเดินทางจากรีสอร์ทค่ะ ซึ่งวันหลังถ้าหากเราได้มีโอกาสมาเที่ยวเกาะนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ จากตรงนี้ก็ประมาณอีก 20 นาทีนะคะ จะถึงเกาะ Velidhoo นะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะทุกคน เกาะนี้ชื่อว่าเกาะ Velidhoo นะคะ ซึ่งเป็นเกาะที่มีธนาคารตั้งอยู่ใกล้บริเวณรีสอร์ทของเราค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นท่าเรือบริเวณหน้าหมู่บ้านนะคะ เราจะใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเรือรอบต่อไปจะออกจากที่นี่อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าหมู่บ้านนะคะ มีป้ายชื่อ Velidhoo ค่ะ โดยรอบนะคะ และตรงนี้เราก็มาถึงธนาคารของเราแล้วนะคะ ธนาคารสาขาเล็กๆค่ะ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเดินทางเข้าไปในตัวเมืองมาเลนะคะ เราก็มาใช้บริการธนาคารที่นี่ค่ะ และตอนนี้เราก็ทำธุรกรรมทางธนาคารเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็จะเดินไปที่เรือแล้วนะคะ ก็ระยะเวลาก็จะประมาณ 5 นาทีนะคะ เดินไปไม่ถึงกิโลเมตรค่ะ ตรงด้านหน้าหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้ที่เห็นขวามือนะคะ น่าจะเป็นโรงงานผลิตอะไรสักอย่างของเขานะคะ เพราะว่าเราได้ยินเสียงเครื่องจักรกำลังทำงานค่ะ และก็จะมีเรือลักษณะต่างๆนะคะ จอดอยู่บริเวณนี้ ซึ่งการใช้งานก็แตกต่างกันออกไปค่ะ ส่วนตรงนี้เราจะมาซูมกันให้เห็นชัดๆนะคะ ว่ามะพร้าวที่ Maldives นะคะเป็นยังไง ปกติแล้วนะคะ มะพร้าวที่ Maldives จะลูกเล็กๆนะคะ บางต้นข้างในก็จะสามารถดื่มน้ำได้นะคะ แล้วก็มีลูกอยู่ข้างในเหมือนมะพร้าวที่ไทยนะคะ แต่ว่าบางต้นก็คือมะพร้าวลูกจะตันไปเลยนะคะ ลักษณะของลูกมะพร้าวนะคะ ก็จะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ และตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับไปยังรีสอร์ทแล้วนะคะ คลิปนี้เราขอจบไว้ตรงนี้นะคะทุกคน เอาไว้เราไปต่อกันคลิปหน้านะคะ ถ้าหากมีอะไรอัปเดต หรือว่าเราได้ไปเที่ยวที่ไหนก็จะมาลงให้ในช่อง Channel ช่องนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ